สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันพุธวันที่7เดือน6จ้า2566กับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลสรุปของวันจันทร์จ้ากับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้าวันจันทร์วันที่5เดือน6จ้าชุดเด่นแอดจอยให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่1กับ8จ้าผล6ตัวออก7 5 6 8 9 5สำหรับแนวทางของเฮาสุดเด่นเนาะจ้าสุดเด่นนี่เข้าไปที่เด่น8วิ่งรูด8เนาะเด่น8วิ่งรูด8มาจากสุดเด่นแต่ว่าจับคู่เข่าอยู่ในชุดกันตรงๆ68สำหรับล่างชุด4ตัวเราจะ68ตรงๆเด้อจ้าเด่น8วิ่งรูด8ของเฮามาเราจะจับคู่เขาชุดกันเนาะ68ตรงๆจะตัวนี้บ่แม่นตัวเน้นเนาะจะเน้นพลาดไปเนาะจะงวดนี้โอ้โหเน้นให้69สำหรับผลสรุปแนวทางหวยลาวก็ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามมันจะถือว่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันไปอยู่เนาะจะตรงๆ68ล่างสุด4ตัวเนาะจ้า3ตัวของเฮาบ่เฉียดเนาะตามต่อรุ่นต่อกับลาวพัฒนาของวันพุธวันที่7จ้าแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่7มื้อนี้เนาะจ้าแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรให้อีกหรือบ่สีปังหรือบ่ปังอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้าแนวทางที่แอดจอยลงให้นี่เกิดจากการคำนวณเนาะจ้าบ่ได้เกิดจากการคาดเดาเนาะแต่ว่าการคาดเดากับการคำนวณก็อาจสิบ่แตกต่างกันเนาะจ้าเพียงแต่ว่าการคำนวณนี่ก็อาจสิมีสูตรเนาะจ้าก็สูตรใดที่คิดว่าดีสูตรใดที่คิดว่าเด็ดสูตรใดที่คิดว่าปังแอดจอยก็นั่งคอยนั่งเก่งหามาให้พี่น้อง FC เนาะจ้ะแต่ก็อาจสิมีข่าวบางรุดบางปะปนกันไปเนาะจ้ะรับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะสำหรับหุ้นฮั่งเซ็งของเฮากับหุ้นนิเคอีของเฮาก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะช่วงนี้มากันได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้าถ้าบ่อยากพลาดก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่6กับ7สำหรับสุดเด่นจ้าสุดเด่นเด่น6เด่น7วิ่งลูดจ้ามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะจ้าเด่น6วิ่งลูด6จับคู่6 7 67เนาะ68 69 60 61 เด่น7วิ่งรูด7จับคู่78 79 70 71 72สำหรับสุดกันจ้าก็อย่าลืมเบิ่งสุดกันเนาะจ้าพอสุดกันก็มาหลายงวดติดแล้วเนาะอยู่ในชุดกันนี่ วันจันทร์ก็ถือว่ามาตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสำหรับสุดกันจับให้อยู่ที่93 94 95ชุดกัน93 94 95จ้ะ3ตัวจ้า3ตัวจับให้อยู่ที่872 971 860 969งวดนี้ขอให้แตก3ตัวบน <laughs> สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า3ตัวถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยตามนะจ๊ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะ3ตัวก็ลุ้นๆกันไปเนาะ969 872สำหรับสุดกันเน้นอยู่ที่93ชุดเด่นเด่น7วิ่งรูด7เน้นอยู่ที่72กับ79เด่น6วิ่งรูด6ชุดเด่นเน้นอยู่ที่69กับ61สำหรับ68งวดวันจันทร์นี่ถือว่ามาตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจะถ้าเกิดว่ามักถ้าชอบตัวเดิมก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจะแต่ว่าอันนี้แอดจอยตักจับให้ไปตามสูตรเนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจะย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า